รถของคุณเนี่ยมันมีคุณค่าณปัจจุบันนี้เลยนะครับว่าอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างจะต่ำมาก สวัสดีครับ aonpyk ครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องประโยชน์ของการรีไฟแนนซ์รถของคุณในสถานการณ์โควิดนะครับผม รถของคุณเนี่ย ที่ผ่อนไปแล้วเนี่ยระยะหนึ่งเนี่ยมันมีคุณค่ามันมี value แล้วนะครับผม ในสถานการณ์แบบนี้ถ้าท่านใดเนี่ยเหตุจำเป็นที่ต้องใช้เงินเนี่ยอยากให้นำรถมารีไฟแนนซ์เพราะด้วยอัตราดอกเบี้ยณเวลานี้ณปัจจุบันนี้เลยนะครับว่าอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างจะต่ำมาก ผมยกตัวอย่างนะครับ รถราคา 500,000 คุณผ่อน 4 ปี คุณผ่อนไปแล้ว 2 ปี สมมติฐานว่าตอนนี้เนี่ย เหลือเนี่ยประมาณสัก 250,000 คุณต้องการใช้เงินณเวลานี้เนี่ย ประมาณสัก